Welcome to Line Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิตวันวิทู Developer Relation จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
และตีจิรวัฒน์การันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท ไลน์ ประเทศไทยเช่นกันครับ ในโลกการพัฒนา LINE เอ พี ไอ นะครับ บน LINE Platform เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแชทบอทนะครับ
อืม
ด้วย Messaging เอ พี ไอ นะฮะ หรือเป็นการพัฒนา LINE Login หรือ Lib นะครับ ที่ LINE Login Channel เนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่านักพัฒนาทุกคนต้องผ่านกับต้องผ่านแล้วก็คุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่า Provider แล้วก็ Channel ใน LINE Developer Console กันมาแล้วทั้งนั้นนะครับผมมั่นใจนะฮะ
อืม
ทุกคนต้องรู้จัก สอง สิ่งนี้นะครับ
ครับ
แต่ในวันนี้ครับ เราจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับขั้นกว่า
อ่า
ของ Provider หรือสิ่งที่เรียกว่า Certified Provider เอ
โอ้ย
อ นะฮะ Provider ที่ได้รับการรับรองจากทาง ไลน์ เปรียบเสมือนประตู
ครับ อืม
โดราเอมอนที่จะพาคุณไปสู่โลกอนาคตของ
เฮ้ย
Feature ใหม่ๆนะครับใน LINE Dev ของเรานะครับโดย
โอ้ย น่าสนใจ อืม
ใน อี พี วันนี้พิเศษเลยจริงๆ เราจะมาเฉลยข้อสอบกันด้วยว่าการที่เราจะสมัครให้ได้เป็น Certified Provider เนี่ย มันมีขั้นตอนยังไงยากขนาดไหนนะฮะ
ครับ โอ้ย พี่ตีปูมาแบบตื่นเต้นมากเลยประตู
ตื่นเต้นเลย
โดราเอมอนเลยนะ สู่อนาคตเออ
อ่า
จริงๆน่าสนใจมากนะครับ
ถูกต้อง
โอเค แต่ก่อนจะไปพูดถึง Certified Provider เรามา back to basic กันสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ สาม สิ่งเนาะที่ LINE Dev ทุกคนเนี่ยจะต้องคุ้นเคยใน Line Developers Console กันสักเล็กน้อยดีไหมพี่เต๋
ดีครับ
โอเค งั้นเริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับผม Developer อ่า อันนี้ก็คือเวลาที่เราจะพัฒนาด้วย LINE เอ พี ไอ เนี่ยนักพัฒนาทุกคนก็คือ ล็อกอินเข้ามาใน LINE Dev Console เนาะ แล้วก็พอล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกสุดที่เราจะใช้งานมันเนี่ย จะต้องลงทะเบียนเป็น Developer ก่อน เออ
อ่า
มันจะมีก็บอกว่ามี consent มีใส่ชื่ออะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับผมพอกด agree เรียบร้อย โอเค ยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะถือได้ว่าเราเป็น Developer ใน LINE Developer Console แล้ว เออ อันนี้อันแรกนะครับ
ขั้น ขั้นตอนนี้นี่ครั้งเดียวตลอดชีพเลยใช่ไหมฮะแทน
ครั้งเดียวตลอดชีพครับพี่ตีทำครั้งแรกแล้วก็จะไม่เห็นอีกเลย
อ่า
อ่า
โอเค
ใช่ครับ ถัดไปนะครับตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Provider นะครับ เอ่อ ถามพี่ตีนิดนึง อันนี้ Provider นี่คนภาคไหนครับพี่
ครับผม ภาคอีสานแน่นอนครับ เพราะว่าเด้อ
อ่า ว่าแล้ว <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ยืมพี่ตีมาเล่นนะครับ ปกติจะเป็นพี่ตีเป็นคนชงนะครับ <laughs> โอเค ก็ Provider นะครับ เอ่อ มันคือชื่อของผู้ให้บริการ อ่า จำไว้อย่างนี้ว่าคือชื่อของผู้ให้บริการนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะสร้างแชทบอทหรือ Channel ของเราเนี่ย เราจะต้องมี Provider ก็คืออาจจะเป็นชื่อนักพัฒนาส่วนบุคคลเนาะ เช่นเป็นนายวลิต นายจิรวัฒน์อย่างเงี้ย เออ
อ่า
อาจจะเป็นชื่อบริษัทก็ได้นะครับ บริษัทหรือองค์กรของคุณนะ เออ ก็คือจะเป็น
ครับ
ผู้ให้บริการที่ดูแลแชทบอทต่างๆนะครับผม ก็คือหนึ่ง Provider ก็มีได้หลายแชทบอทเนาะนะครับ
อืม
เอ่อแล้วมันเกี่ยวข้องไงกับผู้ใช้นะครับ Provider ตัวนี้นะครับก็คือผู้ใช้เนี่ยเวลาที่เขา add chatbot เข้ามาหรือว่าจะลองใช้ Lift หรืออะไรเงี้ยปกติมันจะมีหน้า consent เนาะพี่ติเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเราจะเห็นชื่อบริษัทหรือชื่อ Provider เนี่ยในหน้า consent ต่างๆนั่นเองเออ
อ่า
ก็คือผู้ใช้เขาจะรู้ว่าเฮ้ยบริษัทนี้อ๋อดูแล chatbot ตัวนี้นะครับ
อืมอืม
โอเคตัวที่สามนะครับนั่นก็คือ Channel หรือว่าบัญชี Chatbot นั่นเองนะครับก็คือเวลาที่ผู้ใช้ add เข้ามาใช้บริการเนี่ยพวก Line Login Messaging เอ พี ไอ Mini App อะไรพวกเนี้ยเราก็จะเห็นตัว Channel เอ้ยเป็นของใครนะครับเป็นแชทเป็น Chatbot ตัวอะไรนะครับ
ครับ
โอเคนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องใหม่ของเรานะครับตัว Certified Provider นะครับก็คือมันก็คือ Provider ที่ผมเล่ามาก่อนนี้แหละนะครับก็คือเป็นชื่อของผู้ให้บริการนะครับแต่ว่าแต่ว่า Certified Provider เนี่ยอย่างที่พี่ตีมาบอกคือมันเป็นผู้ให้บริการที่ได้รับการรับรองอ่าเป็นแบบพิเศษนะครับก็คือได้รับการรับรองจาก ไลน์ เนี่ยเพราะฉะนั้นบริการทั้งหมดที่อยู่ใต้ผู้ให้บริการคนนี้โอ้โหถือได้ว่าแบบมีการสแตมป์เนาะมีการ Certify เรียกได้ว่าถูกรับรองด้วยบริษัท
ครับ
ไลน์ นั่นเองนะครับ
อ่า
อ่าโดยโดยต่อไปเนี่ยผมอยากจะให้พี่ตีเล่าข้อดีของการที่ได้รับ Certified Provider เนี่ยมันคืออะไรบ้างครับพี่
อ่านได้เลยครับแทนข้อดีนะครับที่แตกต่างกันระหว่าง Provider ธรรมดากับการได้แบบว่า Certify เลยนะว่ามาดูกันเลยว่าการได้
ครับ อืม
Certify เนี่ยมันได้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะฮะ
ครับ
ในหน้า Consent หรือหน้า Home เวลาเราจะไปหา Account ต่างๆ เวลาเราจะ add หรือจะอะไรอย่างเงี้ยที่แทนบอกมันจะมีตัวตัว provider name เนี่ยอยู่ใช่ไหมฮะมันจะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นแบชสีเขียวๆกาถูกนะฮะบอกว่าตัว
อืม โอ้
provider นี้เนี่ยได้รับการรับรองแล้วนะครับจากทาง
ครับ
ไลน์ ทำให้ user เนี่ยเวลาเขาจะ add นะครับตัวแชทบอทหรือตัวกดไปใช้งาน Live ให้ consent อย่างเงี้ยเขาก็จะมีความมั่นใจว่าเฮ้ยอันนี้มาจากธนาคารนี้จริงๆ
อืม
อันนี้มาจากบริษัทนี้จริงๆเนี่ยก็คือมั่นใจในการที่จะ
อ่า
add ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะณวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครก็ได้นะครับเป็นนักพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะสร้าง Live ก็ได้สร้างแชทบอทก็ได้สร้างเองได้หมดเลยถูกไหมฮะ
อืม ถูกถูก
แต่ไอตัวนี้นี่เองครับที่จะช่วยให้ user สามารถ trust ได้เลยแน่ใจได้เลยวางใจได้เลยว่าของแท้และแน่นอน
อ่า <laughs> พี่ตีจะพอจะแชร์ว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีใครเจ้าไหนที่มี
นะฮะ
Certified Badge ตัวนี้บ้างไหมได้ไหมพี่
อ่านะครับปัจจุบันเนี่ยเท่าที่รู้ก็จะมีตัวของธนาคารกสิกรไทยนะครับอันเนี้ยได้รับไปแล้ว
ครับ อ๋อคุณทองอย่างงี้แอดมาต้องเห็นตัวชิคเนี้ยอ่า
อ่าคุณทองอย่างเงี้ย ถูกต้อง นะฮะจะขึ้นเลยว่ากสิกรแบงก์อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
มีของ L'Oreal นะฮะเท่าที่ผมรู้นะฮะ L'Oreal เนี่ยก็ได้ได้ตัว
อืม ครับ
Certified Provider ไปแล้วนะฮะแล้วก็อย่างตัวเอ่อ
อ๋อ
Alincare นะฮะ
อ่าเรนแคร์
อ่า Alincare นี่ก็เป็นบริการล่าสุดเลยนะฮะที่เปิดตัวไปในงาน
ครับ
LINE Dev Conf นะฮะของเรา
มินิแอปนะตัวนั้นเออ
ถูกต้องตัวนั้นเป็น mini app แล้วก็ถ้าไป add ตัวชื่ออะไรนะ Medcare ใช่ไหม search ก็ Medcare
Medcare ครับ อืม
เราจะเห็นสัญลักษณ์เลยว่ามีแบชสีเขียวๆอยู่ที่
โอเค อ่า
provider เขาน่าเงี้ย
ครับผม
ก็สามารถ trust ได้ใช่ไหมครับ เรื่องแรกผ่านไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจของแท้แน่นอนนะฮะมั่นใจได้ user เรื่องที่สองครับ เวลาเราทำพวก Line Login Channel เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Line Login เองนะครับหรือว่าจะเป็น Lib App เองเนี่ยหน้า Consent เนี่ยนะครับเวลาเรากดไปใช้งานเนี่ยมันจะมี feature หนึ่งที่เรียกว่า Bot Prompt เออบางคนเรียก
อืม อ่า
Bot Link นะฮะบางคนเรียก Bot Prompt นะฮะ
ครับ
Bot Prompt คืออะไรก่อน Bot Prompt คือการที่เราสามารถที่จะแนะนำแชทบอทเนี่ยให้คนที่เขาจะล็อกอินหรือว่าใช้งาน Lib เนี่ย
อืม
add ไปได้ด้วย
อ๋อ
โดยทั่วไปนะฮะไอ้ปุ่มที่จะไอ้ checkbox ที่จะบอกว่า add ไหมแชทบอทตัวเนี้ยมันจะไม่เช็คไว้
ครับ อืมอืมอืม
ก็คือ user เนี่ยต้องเป็นคนเลือกที่จะเช็คมันด้วยตัวเขาเองนึกออกไหมฮะถึงจะเป็นการ
อืม
add chatbot เพราะว่าแทนนึกออกนะว่าบางทีเราทำงาน
ครับ
synergy กันระหว่างแชทบอทกับ Lib เนี่ยหลายหลาย
ใช่ใช่
use case เราเห็นมาแล้วนะฮะ
อืม
เอาละฮะด้วยการได้ Certified Provider ข้อดีข้อที่สองแล้วนะฮะก็คือตัวไอ้ช่องที่บอกว่าเป็น
ครับ
checkbox เมื่อกี้ที่มันไม่เช็คให้เนี่ยฮะ
อืม
ถ้าเป็น Certified Provider เมื่อไหร่นะครับ Channel ทั้งหมดที่เป็น Line Login หรือ Lib นะฮะ Consent อันนี้
อืม
มันจะ Auto Check Bot Prompt ให้
โอ้ยสุดยอด
อ่า
อืม
โอกาสเป็นเพื่อนกันก็จะมีสูงขึ้นเลยถูกไหมฮะแทนะ
จริงครับพี่
นะฮะก็คือแบบว่าเปิดมาปุ๊บเช็คให้เลยกด allow สิทธิ์ปุ๊บ add bot เข้ามาเลย
เออเพราะมันบางทีในลิฟต์มันต้องมันต้อง
เออ
require chatbot ไงถ้าเราแบบ
ใช่
เออเราไม่ผู้ใช้ไม่ได้ add ทีมทีมก็ต้องแบบคอยไปหา step หาอะไรเพิ่มมาให้เขา add อะไรเงี้ยพอพอ
อ่า
มีนี้ปุ๊บ
get friendship อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มีนี้ปุ๊บหมูง่ายเลยอืม
ง่ายเลยง่ายตั้งแต่step แรกที่เปิดใช้งานเลยเอางี้ดีกว่า
จริงครับพี่
นะฮะอ่ะสองเรื่องผ่านไปยังไม่พอมีอีกครับข้อดีของการได้
ครับผม
Certified Provider ข้อที่สามก็คือได้มีโอกาสเข้าถึง Special เอ พี ไอ เอ พี ไอพิเศษพิเศษนะฮะจากทาง
เฮ้ย
ไลน์เออนะฮะ
โอ้
น่าสนใจเลยนะนี่ Developer เรียกว่าหูผึ่งนะฮะข้อนี้นะฮะ
<laughs> ครับ
ชุดพิเศษจากทาง ไลน์ มีอะไรบ้างดีกว่าดีไหมแทนนะฮะ
ดีครับพี่ไปดูเลย
ตัวอย่างนะฮะที่วันนี้มาถึงประเทศไทยแล้วนะครับก็อย่างเช่นสัญญาณพิเศษพิเศษนะครับจาก Line Beacon นะฮะ
ครับอืม
ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณที่ชื่อว่า Banner นะครับ
อืม
แล้วก็ Stay นะฮะปกติเนี่ยถ้าแทนไปซื้อ T F O Beacon ตอนนี้เนี่ยได้สัญญาณอะไรของ Line Beacon มา
ก็จะเป็น Enter Event ครับพี่
อ่านี่ทุกคนได้นะฮะแต่ว่า
ครับ
Banner กับ Stay เนี่ยมันเป็นสัญญาณพิเศษนะฮะ
อืม
ที่จะต้องเป็น Certified Provider ก่อนถึงจะมีสิทธิ์ขอได้
อ๋อ
นะฮะ ลง detail สักนิดนึงได้ไหมแทนว่า Banner กับ Stay เป็นยังไงพี่ติขอลง detail นิดนึง
ได้พี่จัดไป
นะฮะ Banner นะฮะมันคือสัญญาณที่เวลาที่ user เนี่ยเข้าใกล้ระยะของสัญญาณของ Beacon Devel Beacon เนี่ยนะฮะมันจะแสดงตัว
ครับ
Banner ขึ้นมาในหน้า chat list เลย
อืมอืมอ่า
อ่าอันดับแรกเลยนะมันจะแสดง banner มาเลย user จะเดินเข้าไปปุ๊บ เห็นตัวแบนเนอร์ขึ้นมา โดยการแสดงแบนเนอร์นี่ยังมีแยกย่อยอีกได้ว่าเราจะตั้งค่าให้เฉพาะคนที่ยังไม่เป็น
ครับ
friend หรือคนที่เป็น
อืม
friend แล้วก็ได้ อ่า
อ๋อดีดี
เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ครับ
แบนเนอร์มันจะแสดงแบบบางที เราต้องการใช้คนที่เป็น friend แล้วก็เห็นแบนเนอร์อ่ะก็เลือกตั้งให้เฉพาะพวกที่เป็น friend เห็น หรือนะฮะ
อืมอืม
บอกว่าคนที่ยังไม่เป็น friend ก็ได้
อ๋อโอเค
เออน่าสนใจไหมฮะ น่าสนใจนะฮะ
ดีเลย
อันที่สองที่ชื่อว่า Stay ครับเออ Stay นี่ก็คือเวลาเราอยู่ในระยะทำการของตัว
ครับ
Beacon นะฮะตัว Devil Beacon เนี่ยเวลามันปล่อยสัญญาณเนี่ยมันจะปล่อยสัญญาณ Stay มาด้วยนะฮะถ้าขอสิทธิ์
อืมอืม
Stay ไป สัญญาณ Stay เนี่ยจะยิงมาเรื่อยๆ ทุกๆ สิบ วิเลยนะฮะ
ครับอืม
เพื่อบอกว่า user คนไหนเขายังอยู่หรือเขาไม่อยู่แล้วไงนะฮะ
อ๋อเออดีนะ
เราไปเช็คจากหลังบ้านได้นะฮะ
เออ
โอ้โห แค่ เอ พี ไอ ชุดแรกนี่ก็
ว้าวแล้วเออ
เกลียวกราวแล้วนะฮะโอ้โห ก็ว้าวแล้ว ตัวที่ สอง เลยดีกว่าครับ เอ พี ไอ ตัวที่ สอง ก็ยังมีตัวที่ชื่อว่า
ครับ
Custom Aggregation Unit ครับ
อืม
อ่าตัวนี้ตัวย่อชื่อ ซี เอ ยู นะฮะ
ครับ
ตัว ซี เอ ยู เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ข้อความที่เราใช้การ push message หรือ multicast message เนี่ยไปหาผู้ใช้เนี่ย
อืม
เราสามารถจะเรียก เอ พี ไอ ชุดเนี้ยเพื่อไปดูจำนวนการวิวจำนวนการคลิกได้ เออ
อ๋อเออดี
ก่อนหน้านี้ดูไม่ได้ครับ ก่อนหน้านี้ดูไม่ได้
อืมอืม
ก่อนหน้านี้มันจะดูได้เฉพาะพวกแบบ narrowcast อย่างเงี้ยดูได้
อืมใช่
นะแต่อันเนี้ยจะทำให้ตัว multicast กับตัว push เนี่ย
ครับ
ดู stat insight พวกนี้ได้ด้วย
เออดีนะอืม
ดีนะ
ครับ
นะฮะ marketing น่าจะชอบนะฮะอันถัดไปเลยครับนะฮะนอกจากตัว ซี เอ ยู แล้วยังมี Profile Plus ครับโอ้โหอันนี้
โอ้
กำลังจะมาขอย้ำว่ากำลังจะมาประเทศไทยเร็วๆนี้ครับนะฮะ
ครับ
เอ พี ไอ ชุดนี้นะครับจะทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนะครับของผู้ใช้ได้มากกว่าเดิมนะฮะปัจจุบันเนี่ยถ้าเรา get profile จาก Messaging เอ พี ไอ เนี่ยเราจะได้พวก Display Name Status Message Picture ยู อาร์ แอล User ไอ ดี นะฮะ Language แค่นี้นะฮะ
อืม ครับ
แทนพอจะแชร์นิดนึงได้ไหมผมว่าแทนต้องรู้อันนี้นะฮะ
ได้พี่
ว่านอกจากไอ้สี่ห้าตัวที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยถ้าได้
ครับ
Profile Plus ได้อะไรอีก
โอ้ยได้อีกเพียบเลยนะครับผมตั้งแต่ชื่อจริงนะครับนามสกุลนะครับเพศนะครับที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็อีเมลด้วยพี่ติ
โอ้โหเพียบ
อ่าเพียบเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า
นะฮะ
personal data เนาะก็ต้องได้รับ consent จากผู้ใช้ก่อนนะครับผมจะถึงสามารถที่จะเอ่อ
อืม อ่า
access ถึงข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับ
ครับแปลว่าถ้าผู้ใช้ไม่ได้ให้เราก็ get ไม่ได้แต่ถ้าผู้ใช้ให้เราจะ
อืม
get ได้ทันที
ใช่ใช่
โอเคดีมากเลยนะฮะเรื่องนี้ตัวถัดไปครับอ่านอกจากตัว Profile Plus แล้วยังมีอีกครับตัวที่ชื่อว่า
ครับ
Mark as Read อ่า Mark as Read
เฮ้ยน่าสนใจเออ
อ่าตัวนี้เราไม่ได้พูดในงานตัว Line Thailand Developer Conference ครั้งที่ผ่านมาด้วยนะแต่เราจะพูดใน อีพีนี้ครับนะฮะ
ครับ อืม
Mark as Read เป็น เอ พี ไอ อีกตัวหนึ่งก่อนจะพูดถึงความสามารถ Mark as Read ผมขอพูดถึงการใช้งานแชทบอททั่วไปก่อนนะฮะ
อืมอืม
เวลาเราสร้าง Line Chatbot ขึ้นมาแน่นอนว่า Response Mode ที่เราตั้งไว้อยู่ใน โอ เอ Manager เราต้องตั้งเป็น Bot Mode
อ่
นะฮะอันนี้ทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะสร้างแชทบอทก็ใช้ bot mode นะฮะแล้วเวลาผู้ใช้เราเนี่ยมาส่งข้อความมาหาแชทบอทของเราเนี่ยนะฮะถ้าสังเกตให้ดีๆนะฮะส่งปุ๊บแชทบอท read ปั๊บส่งปุ๊บ read ปั๊บอย่างนี้ตลอดนะฮะถ้าใครสังเกตนะส่งปุ๊บ
<laughs> อ่าถูกถูก
read ปั๊บจนบางคนก็สงสัยโอ้โหมันอ่านเร็วขนาดนี้เหรอนะฮะแชทบอทมันอ่านเร็วขนาดนี้จริงๆนะฮะคือข้อมูลไปถึงหลังบ้านของไลน์ก็ถือว่าแบบอ่านแล้วล่ะนะฮะอ่ะนะฮะไอตัวที่บอกว่า read ส่งปุ๊บ read ปั๊บเนี่ยบาง use case เนี่ยเขาอาจจะไม่อยากให้มัน auto read แบบนี้ก็ได้
อืม
นะฮะเขาอยากจะไปประมวลผลประมวลผลให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมา flag บอก user ว่าฉันอ่านแล้วนะ ตอนที่เราประมวลผลเสร็จแล้วถูกไหมฮะแทน
อืมใช่ใช่
ด้วยกันด้วยกันได้ Certified Provider นี่แหละ เราสามารถที่จะ contact กับทีมของ LINE เพื่อให้เขาไป setting หลังบ้านนะครับให้มัน
ครับ
flag ว่าไม่ต้อง auto read เวลา user ส่งข้อความมานะฮะ
อืม อืม
คราวนี้เกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ auto read เวลา user ส่งข้อความมา เราเอาข้อความไปประมวลผล ผม return เป็น flex message กลับไปเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ให้เขาให้เราเนี่ยยิง เอ พี ไอ ที่ชื่อ mark as read นี่แหละ
อืม
นะฮะ mark as read นี่แหละ ข้อความทั้งหมดที่ผู้ใช้ส่งมาก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เคย read ทั้งหมดมันก็จะถือว่าขึ้น read ทันที
อ๋อ
อ่ามันก็จะ read ทันที นี่ก็คือ mark as read นั่นเองนะฮะ
เออน่าสนใจพี่
น่าสนใจมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ พี ไอ ที่กำลังจะมาอีกในอนาคตเนี่ยผมนี่ก็คันปากยุบยิบนะฮะกับแทนก็อยากจะเล่าเหลือเกิน
<laughs>
แต่ว่าบางอย่างก็ยังเล่าไม่ได้นะ เอาเป็นว่าให้ติดตามจาก
ครับ
community ของเราไว้ละกันนะฮะ
เออ
เดี๋ยวเรามีใหม่มาถึงไทยเมื่อไหร่เรารีบมาบอกทันทีนะฮะ
สุดยอดเลยเว้ยแบบโอ้โหแบบ feature นี่แบบเจ๋งๆเพียบเลยเนาะพี่ติเนาะ
จริงครับ
เออเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอาจริงนะคนที่มี solution บนไลน์คือต้องมีประดับบ้านไว้เลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โหประดับบ้านเลยนะฮะ
Certified Provider ใช่เพราะมันแบบมันแบบ
<laughs> จริงจริงจริง
ต้องได้ใช้อยู่แล้วอ่ะมันมันเอาของมาก่อนอ่ะเออแบบมันได้ใช้อ่ะอะไรต่างหลายๆอันน่ะเอาไปประยุกต์ได้
ถูกต้อง จริงครับ ของมันต้องมี
เออของมันต้องมีใช่ของมันต้องมีถูกต้องนะครับโอเคทีนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบกันด้วยพี่ติว่าแบบว่า
<laughs> โอ้น่าสนใจมากนี่ผมอยากรู้เหมือนกัน
<laughs> วิธีการที่จะได้มาเนี่ยซึ่ง Certified Provider เนี่ยจะต้องทำยังไงอ่าจะต้องเตรียมตัวยังไงมีเอกสารยังไงแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเฉลยข้อสอบกันเริ่มกันเลยพี่
อ่า เชื่อว่าหลายคนก็สงสัยเนาะแทนเนาะ
ใช่ใช่จริงหลายคน
เพราะในงานเราในงานที่ผ่านมางานเอ่อ LAN Conference ที่ผ่านมาไม่ได้มีรายละเอียดว่า
ครับ
จะสมัครยังไงใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ
อ่าใช่ใช่เรายังไม่ได้พูดถึงมาก่อน
อันนี้ล่ะอีพี นี้เลย
ครับ
อี พี นี้เลยแทน
ได้พี่โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยพี่ติ
ครับ
เอาที่ขั้นตอนก่อนเนาะขั้นตอนแล้วก็เงื่อนไขการสมัคร Certified Provider ก่อนนะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมตัวชื่อของ Provider เนาะจะต้องเป็นชื่อบริษัทหรือชื่อองค์กรที่มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องอ่า
อ่า
เอ่ออาจจะไม่ได้สามารถใช้เป็นชื่อนายวลิตนายจิรวัตรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นนามบุคคลเนาะเราอยากได้จะเป็นเป็นในนามบริษัทนามองค์กรนะครับผมก็
ครับผม อ่า
เอ่อสมมุติว่าถ้าอยากจะแก้ไขก็แก้ได้นะ ก็ไปแก้ที่ provider name ได้นะครับล็อกอินเข้าไปแก้นะครับใน developer console แล้วก็ถ้าเราเป็นแอดมินอยู่ใน
ครับ
provider นั้นก็แก้ชื่อได้เลยเนาะเออก็อันนี้ไม่ได้มีอะไรสามารถแก้ชื่อได้ก่อนนะครับผมซึ่งพอทำไมต้องเป็นชื่อองค์กรชื่อบริษัท
อ่า
เพราะว่ามันจะต้องมีเอกสารเนาะแบบพวกเอ่อหนังสือรับรองบริษัทนู่นนี่อะไรเงี้ยเออเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปว่าจะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมอะไรบ้าง
ครับ
แต่ว่าอย่างแรกก็คือต้องเป็นชื่อของบริษัทก่อนนะครับ
โอเค
อันดับที่สองนะครับผมเอ่อ channel ภายใต้ provider ที่จะขอเนี่ยจะต้องมี privacy policy link ทุกอัน
อืม
เออก็คือเวลาเราสร้าง channel สร้าง chatbot เนาะพี่ติบางทีมันจะเอ่อช่วงท้ายๆแล้วที่เราบอกว่าเฮ้ยจะขอ policy เอ่อ policy privacy policy อ่ะบางทีเราจะต้องมีกรอกเข้าไปเพิ่มเนาะตรงนั้นปกติเราก็จะไม่ได้แนบเพราะมันเป็น
ครับ
optional เนาะเราก็ข้ามเราก็กดเอ่อยืนยันสร้าง
ข้าม <chuckles>
chatbot เลยนะครับ แต่ว่าทุก channel ถ้าจะใช้ใน Certified Provider เนี่ยจะต้องมีตัว privacy link ด้วยนะครับผม
โอ้โฮ
เออก็เอ่อสามารถเข้าไปแก้ไขได้เนาะก็คือล็อกอินเข้าไปใน Developer Console เนี่ยแล้วเราเป็นแอดมินแล้วก็คอยไปเติม
ครับ
policy ให้ครบอะ edit ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่ทุกๆ channel ภายใต้ provider นั้นก่อนนะครับ
จำได้ว่าให้ใส่เป็น ยู อาร์ แอล ใช่ไหมครับอันนี้
อ่าถูกต้องนะครับ privacy policy ยู
ครับ
อาร์ แอล นะครับ ก็
โอเค
โอเคนะครับ โดยเฉพาะโดยตัว privacy policy ยู อาร์ แอล เนี่ยจะต้องใช้งานได้จริงอ่าคือกดแล้วก็ลิงก์เข้าไปอ่านได้จริงๆนั่นแหละนะครับ
อืม
อันนั้นอันที่สองนะครับ ถัดไปอันที่สามนะครับเอ่อให้ทำการกรอกข้อมูลลงใน Certified Provider Application Form อ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบ
อา
ลิงก์ใน description อยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำการ
ครับ
sign เนาะผู้มีอำนาจในบริษัทนั้นๆนะครับผมก็ลงลายเซ็นให้เรียบร้อยนะครับ
อา
กรอกฟอร์ม
ด้วยการอ่า
อืม
กัดนิ้วนะครับ แล้วเอาเลือดมาเขียนนะครับ
เฮ้ย <laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่เอาลายเซ็นเนี่ยแหละปากกาอะไรเงี้ย
<chuckles> เพราะเราจะตรวจ อ๋อ <chuckles> เราจะได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ภายหลังอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ <laughs> ดูแบบอันตรายมากนะครับ
ล้อเล่น <chuckles> <laughs>
ถัดไปข้อที่สี่นะครับผมก็คือเรื่องของเอกสารและอ่าก็คือแนบเอกสารมาเพิ่มเติมนะครับผมพวก
อืม
หนังสือรับรองบริษัทนะครับที่มีลายเซ็นผู้มีอำนาจนะครับ ตามหนังสือรับรองนะครับ หรือว่าเอ่ออาจจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจนะครับ หรือว่าพวกใบมอบอำนาจสำเนาบัตรประชาชนเกี่ยวกับมามอบอำนาจอะไรเงี้ยนะครับ ก็แนบมาให้เรียบร้อยนะครับผม
อืม ถัดไปครับ สำหรับใครที่มี Developer Beacon อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะได้สัญญาณพิเศษพิเศษอย่างที่เราเล่าไปก็คือ Banner กับ Stay นะครับ เรามามีวิธีขอยังไงเนี่ยมาดูกันดีกว่านะฮะ สำหรับคนที่นะครับอยากจะได้สองสัญญาณนี้นะครับ แล้วก็อยากจะสมัครเป็น Certified Provider ด้วยตามเงื่อนไขที่แทนเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ เป็นองค์กรอะไรอยู่แล้วนะฮะ
ครับ อืม
ขอ Certified Provider เนี่ยให้กรอกข้อมูลนะครับ Line Beacon Banner และ Stay นะครับใน Application Form ในแท็บที่ชื่อว่า for Certified Provider นะฮะอ่าในตัวชีตนะครับเอกสารที่ส่งไปนะครับ
อืม ครับ
โดยแนบ proposal ด้วยนะครับว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงวัตถุประสงค์การใช้งานติดตั้งที่ไหนระยะเวลาเท่าไหร่จะเก็บข้อมูล user ยังไงให้แนบให้ครบเลยในทีเดียว
อืม อ่า
เพราะเวลาที่เราแนบครบเนี่ยมันจะช่วยการพิจารณามันรวดเร็วไง
ครับจริงอืม
นะฮะ เขาไม่ต้องส่งเมลไปถามไปถามมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เงื่อนไขที่แทนเล่ามาแล้ว
ครับ
แนบให้ได้มากที่สุดละเอียดที่มากที่สุดก็จะเร็วที่สุดนะครับ
ครับ
อันนี้อันแรกนะครับในเคสที่คุณต้องการจะสมัคร Certified Provider คุณเป็นองค์กรนะครับอันที่สองครับ บอกว่าไม่ได้สมัคร Certified Provider เพราะว่าไม่ได้เป็นองค์กรแล้วยังจะมีโอกาสได้เล่นไอ้สองสัญญาณนี้ไหมคำตอบคือมีโอกาสโอ้โห
โอ
เปิดโอกาสให้เลยนะฮะ
้ ครับ
สำหรับนักพัฒนาและนักวิจัยนะครับที่ไม่ได้สมัครเป็น Certified Provider ก็สามารถที่จะ request ผ่านฟอร์มได้เช่นกันนะครับ
อืม
Line Beacon Banner และก็ Stay นะครับมาที่แท็บนะฮะในเอกสารมันจะมีอีกแท็บหนึ่งแท็บที่ชื่อว่า for developers and all researcher นะครับ all researcher developer or researcher นะครับ
อืม
ให้กรอกฟอร์มที่แท็บนี้แล้วก็กรอกเนื้อหาคล้ายๆกันครับ proposal ว่าจะเอาไปใช้ยังไงวัตถุประสงค์เป็นยังไงติดตั้งที่ไหนระยะเวลาเท่าไหร่ข้อมูล user เก็บยังไงเหมือนเหมือนกันนะฮะ
ครับ
กรอกลงไปที่แท็บนี้ได้อ่าก็เป็นข่าวดีนะนะฮะ
อืม อืมอืม
เรายังไม่เป็นองค์กรแต่อยากมีความรู้อยากศึกษาเรื่องนี้ทำได้ครับนะฮะ
อ่า
หมายเหตุนิดนึงนะฮะสำหรับนักพัฒนาและนักวิจัยนะครับจะสามารถทดลองใช้ตัว
ครับ
Beacon นะครับได้สูงสุดนะฮะพร้อมกันห้าตัว
อ๋อ
คือเอาซื้อ Deveo Beacon มาผูกพร้อมกันนะฮะได้ห้าตัวที่จะรับสัญญาณพิเศษพิเศษเช่นพวกแบนเนอร์กับ Stay แทนนึกออกนะฮะ
นึกออกครับพี่
และสามารถที่จะแสดงแบนเนอร์นะครับเฉพาะสัญญาณแบนเนอร์นะครับได้เฉพาะกับคนที่เป็น
อืม
follower อยู่แล้วเท่านั้นคือ add add friend แล้วนะฮะ
อ๋ อ ครับ
อย่างที่เมื่อกี้คลิปข้างบนเนี่ยถ้าย้อนไปฟังนะจะรู้ว่าแบนเนอร์มันยังแยกแสดงได้ว่าแสดงกับคนที่ยังไม่เป็น friend กับคนที่เป็น friend แล้วนะครับ
อืมอืม
กรณีย้ำอีกทีว่าถ้าเป็น Developer หรือ Researcher นะครับจะ
ครับ
แสดงแบนเนอร์แบบกับเพื่อนที่เขา add เราแล้วเท่านั้น
อ่าโอเค
นะฮะโอเคดีไหมฮะ
ครับ
ผมว่าถือโอกาสถือถือว่าทางไลน์เปิดโอกาสมาก
เหมือนทดลองนะเออทดลองได้ใช้อะไรเงี้ยก็
ใช่ ดีมากๆเลยครับ
จัดไป
อ่ะเพิ่มเติมเนื้อหาอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับใครก็ตามที่จะ submit นะครับตัวเนื้อหานะครับมาทาง ไลน์นะครับ ทาง ไลน์ เนี่ยจะมีทีมที่คอยรีวิวอันเนี้ยโดยใช้เวลานะครับการรีวิวอยู่ประมาณสิบวันทำการ
อืม
สิบวันทำการนะฮะไม่นับเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
บางคนส่งมาแล้วใจร้อนนะฮะส่งเมลที่หนึ่งมาแล้วส่งเมลที่สองมาอีกส่งเมลที่สามอีกนะฮะยังไม่ถึงสิบวันให้ใจเย็นๆละกันนะครับ
<laughs> ครับ อืม
ข้อที่สองครับโดยปกติเนี่ยตัวแบนเนอร์กับตัว stay เนี่ยนะฮะเอาจริงๆคือมันมีค่าใช้จ่าย
อ่าปกติแพงอยู่นะก่อนหน้านี้
นะฮะก่อนหน้านี้นะฮะ แพงแพงแพง
Enterprise เลยอ่ะอืม
มีมีต้นทุนอะนะฮะมีค่าใช้จ่ายสูงอยู่นะฮะแต่ด้วยช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงพิเศษเนี่ยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เลยนะครับโอ้โหข่าวดีเลยนะฮะไม่มีการเก็บเลยนะฮะ
ครับ อืม อืม รีบรีบใช้เลยอืม
รีบใช้
ผมว่า
รีบใช้เลยใครคิดมีไอเดียอะไรรีบหวดนะฮะ
เออ เออจริง
ถ้าเขามีนโยบายใหม่เรื่องเปลี่ยนแปลงว่าจะเก็บค่าใช้จ่ายหรืออะไรยังไงเนี่ยครับทางเรามีอัปเดตเมื่อไหร่เราก็จะแจ้งให้ทราบแน่นอน
ครับผม
นะฮะแต่ตอนนี้ย้ำอีกทีว่าฟรี
หวดเลย
หวดหวดเลยนะฮะ
เออ <laughs>
ข้อที่สามครับผมเฉพาะส่วนของ Beacon นะครับอัน Beacon อย่างเดียวนะ
ครับ
Certified Provider มันมีหลายอย่างนะแต่เฉพาะอันที่เป็น
อืม
Beacon เนี่ยจะมีระยะเวลาของการเวลาเราขอส่งเรื่องมาขอสัญญาอยู่ประมาณสามเดือนนะฮะในการที่จะ
อ๋อ
submit หนึ่งครั้งนะครับพิจารณาผ่านก็มีเวลาสามเดือนนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้ามันจะหมดสัญญาหรือยังไงใช้อยากจะใช้เกินจากนั้นเกินกว่าสามเดือนได้ครับ submit มาใหม่แค่นั้นเองนะฮะ
อืม
เนื้อหาก็เป็นเนื้อหาเดิมๆที่เราเคย submit ผ่านนั่นเองนะฮะ
ครับผม
ดีไหมฮะแทนเอาละฮะแทนเราพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับเฉลยข้อสอบขนาดนี้ส่งได้ที่ไหนฮะแทน
อืม <laughs> เออใช่เราเล่าไปตั้งเยอะนะครับยังไม่ได้บอกว่าส่งได้ที่ไหนนะครับ
<laughs> ครับผม
ส่งอีเมลมานะครับได้ที่ dl underscore api underscore th at
อืม
linecorp dot com อ่าย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับ
dl นะครับ underscore api นะครับ underscore th at linecorp นะครับ corp เนาะ dot com อ่านะครับผม
อ่า
ก็อย่างที่พี่ตีว่านะคือถ้าเตรียมเอกสารมาให้ครบถ้วนแล้วแบบระบุละเอียดยิบอะมันการรีวิวมันก็จะได้เร็วนะเพราะว่ามันครบถ้วนแล้วอะเออก็อันนี้ผมคิดว่าก่อนจะส่งเมลก็ตรวจทานเรื่องนิดนึงว่าครบไหมตาม
ใช่
criteria ไหมเออแล้วก็ค่อยส่งจนจะได้แบบรีวิวกันแป๊บเดียวอะจบครับผม
อืม ใช่
อืมโอเคนะครับก่อนจะจากกันผมแถมให้อีกสักนิดนึงนะครับอาจจะเป็น เอฟ เอ คิว เล็กๆนะครับที่นักพัฒนาหลายคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพวก Provider ต่างๆนะครับอยากจะให้พี่ตีเนี่ยช่วยกันตอบหน่อยครับผม
ครับผม
เอ่อ เอฟ เอ คิว อันแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าผมได้ Certified Provider แล้วเนี่ยใน Channel ของผมเนี่ยบัญชีเวลาผมสร้างแชทบอทเนี่ยมันจะได้โล่สีอะไรครับพี่
อ๋อโล่สีอะไรถ้าได้ Certified Provider ไปแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้าได้ไปแล้วเนี่ยจะสร้างบัญชีโล่สีอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ
เอ อผมเล่าครอบคลุมไปเผื่อเลยแล้วกันว่าในกรณีที่มีพวกไอ้บัญชีอยู่แล้วก่อนด้วยนะฮะมีอยู่ก่อนก่อนแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นโล่เขียวโล่น้ำเงินโล่เทานะฮะ
โอเค เออ ครับ
ไม่ว่าจะโล่อะไรก็ขอ Certified Provider ได้
อ๋อโอเค
นะดังนั้นก็คือคำถามของไทยก็คือว่าเอ่อพอได้
โอเค
Certified Provider แล้วไอ้บัญชีที่สร้างจะเป็นโล่อะไรก็คือ
อืม
เริ่มต้นถ้าเราจะสมัครเป็น Unverified ก็จะเป็นโล่เทาไปเลยนะฮะ
อ๋อโอเค
อยากจะสมัคร Verify ก็เป็นโล่น้ำเงินอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะหรือว่าใครเป็นองค์กรก็สามารถไปสมัครเป็น
อ่าโอเค
Enterprise สีเขียวโล่เขียวได้
โลเขียวได้อ๋อโอเคก็คือมันไม่เกี่ยวกันเนาะเรื่องสีโอเคโอเค
นะครับ แยกกัน ใช่ครับ
อ่ะคำถามที่สองนะครับ Certified Provider เนี่ย ต่างกับโล่เขียวโล่น้ำเงินยังไง
โอ้โหคำถามนี้ผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยเลยนะ
อืม
นะฮะมีความแบบว่า certify verify อะไรอย่างนี้นะฮะคล้ายๆกันนะมันเออชื่อมันก็คล้ายๆกันเอาเป็นว่าคล้ายๆกับคำตอบของข้อข้างบนก็คือว่าสองเรื่องนี้นะครับเรื่องประเภทของ
เออเออใช่ใช่ชื่อคล้ายๆกันนะ ครับ
Official Account ไม่ว่าจะโล่เขียวโล่เทาโล่น้ำเงินเนี่ยกับ Certified Provider มันแยกจากกัน
อืม อ่าโอเค
อ่ามันแยกจากกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างตัวอย่างเช่นนะฮะก็คือ
ครับ
Certified Provider นะครับสมัครเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะได้รับการรับรองก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
โอ
นะครับ
้
แต่ถ้าพูดถึงประเภทของ Account ของ Official Account สามอันนะฮะโล่เทาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นโล่น้ำเงินถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแปดแปดแปดตลอดชีพป่ะนะฮะ
อืม เออ ใช่ใช่มีนิดหน่อย
มีมีมีค่าใช้จ่ายนะฮะมีการ Verify ตรวจสอบเอกสารแล้วก็แปดแปดแปดนะครับส่วน
ครับ อืม
ตัวโล่เขียวเนี่ยก็มีการตรวจสอบเอกสารเหมือนกันแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าตัวเอ่อ Premium Account โล่เขียวเนี่ยราคาเท่าไหร่อันนี้ต้องติดต่อ
อืม ต้องสมัครผ่านเอเจนซี่นะเอเจนซี่
เอเจนซี่ดูแล้วถามราคาเขาดูแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
นั่นก็คือเรื่องของประเภทของ Account นะครับมีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องถัดมาอีกครับ
อืม
Certified Provider กับประเภทของ Account ใน Official Account เนี่ยมันจะมีการเข้าถึง
อืม
เอ พี ไอ ที่แยกจากกันเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เมื่อตะกี้ที่เราคุยโวไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะเอ่อ
อืม
Mark at Read ก็ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Auto Check Bot Prompt นะฮะไม่ว่าจะเป็น Profile Plus ที่กำลังจะมานะฮะ
อืม
หรือจะเป็นสัญญาณ Beacon นะฮะ ซี เอ ยู นะครับ Custom Aggregation Unit พวกนี้
อืม
จะเป็นสิทธิพิเศษในการเข้าถึงสำหรับพวกที่ผ่าน Certified Provider ไม่ขึ้นอยู่กับประเภทของ Account ครับ
อ๋อ ถ้าอยู่ใต้ใต้ร่มนี้ก็คือได้หมดเลย
โล่เทาก็ใช้ได้ ได้หมดเลย
อ่า โอเค
แปลว่าโล่เทาก็ได้แบนเนอร์ได้
โอเค โอเค เข้าใจละ
อ่านึกออกใช่ไหมฮะโล่เทาก็ได้แบนเนอร์ได้ในขณะเดียวกันเรื่องของ
อืม
เอ พี ไอ ถ้าไปพูดถึงฝั่ง Official Account ประเภทของ Account เนี่ยมันก็จะมีความต่างกันเหมือนกันนะฮะ
ครับ
โล่เทาก็เข้าถึง เอ พี ไอ ทั่วๆไปได้ถูกไหมฮะได้ทุกเกือบทุกอันนะฮะแต่ความพิเศษของโล่เขียวกับโล่น้ำเงินก็จะมีชุด
อ่า อืม อืม
เอ พี ไอ พิเศษสำหรับพวกเขาอีกเช่น Get Follower ไอ ดี อย่างเงี้ย
อ่า
นะฮะก็จะมีไปอีกทั้งนี้ทั้งนั้นขอสรุปว่าความพิเศษนะครับของ Certified Provider กับความพิเศษของโล่เขียวนะฮะ Premium Account Verified Account เรื่องของ เอ พี ไอ เนี่ยก็แยกออกจากกัน
อืม โอเค
แยกออกจากกัน
อ่าก็เป็นสองเรื่องเนาะ โอเค
ครับ
ได้ครับพี่ โอเค ก็เนื้อหาวันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็คือพูดถึงเรื่องของ Certified Provider นะครับ เป็นประตูสู่ประตูโดราเอมอนเนาะสู่ Feature ในอนาคตนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าณตอนนี้เอ้ยมันต้องมีว่ะ ของมันต้องมีคือมัน
ของมันต้องมี
แล้วมันณวันนี้มันยังมี Feature ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าอนาคตมันจะต้องมาเติมอีกแน่เลยผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานึกไม่ออกไม่มีเหตุผลเลยที่จะไม่ขอก็ขอไว้ก่อนนะครับผมแล้วแล้วแชทบอทใต้
จริง ครับ
Provider เนี่ยมันได้ทุกตัวเลยไง มันก็แบบ
โอ้โห
เออมันสะดวกดีเราจะทำ service ทำอะไร
Wild card อะ Wild card
ใช่มันก็แบบเออขอได้ขอแบบเออมี Feature ได้ครบถ้วนไว้ก่อนนะครับผม
จริงครับ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็เดี๋ยวพวกลิงก์ต่างๆนะครับส่งอีเมลที่ไหนนะครับอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ใน description ให้นะครับผมแล้วสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ